และนี่ก็จะเป็น Scooby-Doo อีกหนึ่งตอนที่มีผีของจริง เมื่อพวกเขาหลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนของเวทมนต์จะต้องตามล่าหาตัวราชาของอสูรกายทั้งหลายทั้งปวง จะต้องลงไปเยี่ยมเยียนยมโลกที่มีแต่ปีศาจร้าย จะต้องปกป้องโลกให้พ้นจากมนต์ดำให้จงได้ และเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นยังไง เอาละเตรียมตัวไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มเรื่องมาในสวนสนุกสุดหลอนที่พวก Scooby-Doo กำลังพากันมาเที่ยว และพวกเขาก็ได้ไปดูการแสดงมายากลของแคสกี้ นักมายากลชื่อดังที่มีผู้ติดตามอยู่มากมาย แต่ในระหว่างการแสดงแช็กกี้และ Scooby-Doo ก็เล่นไปป่วนงานซะเละ เล่นเฉลยกลทุกอย่างที่แคสกี้นำมาแสดง จนทำให้ผู้คนทางบ้านนี่เริ่มจะหงุดหงิด พากันเดินออกจากงานไม่ดูแม่งแล้ว แคสกี้ที่รู้สึกเสียหน้าก็โมโหเป็นอย่างมาก หันไปบอกแช็กกี้และ Scooby-Doo ว่าเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ สุดท้ายพวกเหล่าแก๊งกระบวนการไขปริศนาก็ถูกไล่ออกจากงาน ต่อมาพวกเขาก็ได้พากันปลอมตัวไปขอขนม Trick or Treat ส่วนไอ้แคสกี้ก็เก็บข้าวของเตรียมย้ายไปหากินที่อื่น ดูทรงแล้วอยู่ต่อที่นี่ไม่น่าจะได้หากินไม่น่าเจริญ ในระหว่างนั้นก็เหมือนว่าจะมีทูตจิ๋วโบยบินลงมา แล้วภูตจิ๋วตัวนั้นก็ได้เข้าไปกลั่นแกล้งไอ้แคสกี้ มันที่หงุดหงิดก็เลยใช้ที่ตีแมลงวันไล่ฟาด จนท้ายที่สุดภูตจิ๋วตัวนั้นก็พลาดท่าถูกมันจับเอาไว้ได้ ไอ้แคสกี้รีบไปเปิดตำราหนังสือโบราณอ่าน และก็ได้ข้อมูลว่าถ้าผู้ใดสามารถจับภูตจิ๋วได้ในวันฮาโลวีน ผู้นั้นจะสามารถยึดพลังเวทของเธอมาเป็นของตัวเองได้ แคสกี้ก็ทำการท่องคาถานะโมตัสสะพุทธปถายะจงกลืนกินพลังของฝ่ายตรงข้าม และในตอนนั้นก็ได้เกิดแสงส่องสว่างขึ้นมา เหมือนว่าพลังของทูตน้อยตัวนั้นจะถูกแคสกี้ดูดเข้ามาเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ตัดภาพมาทางฝั่งแช็กกี้และ Scooby-Doo ที่ทั้งสองคนก็ได้เดินหลงเข้ามาที่ไหนก็ไม่รู้ ที่ปราสาทแห่งนั้นก็ได้มีป้ายเขียนเอาไว้ว่า ร้านไสยศาสตร์เวทมนต์ของแท้ของนายกิบเบิล ทั้งสองคนก็คิดว่านี่อาจจะเป็นการแกล้งกัน เพราะวันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีน ทุกบ้านก็จะต้องออกแนวหลอนอยู่แล้ว ทั้งสองคนไม่รอช้าก็เลยถือวิสาสะเข้าไปในบ้าน คิดเอาไว้ว่าบ้านนี้น่าจะรวยน่าจะมีของให้เยอะ พอเข้าไปข้างในก็ได้เจอกับนายกิบเบิล เขาก็ได้ถามกันทั้งสองคนว่าจะเอาของเวทมนต์อะไรดี แช็กกี้ก็ได้ตอบกลับไปว่าพวกเราไม่ใช่ลูกค้า พวกเราแค่มาเล่น trick or treat ขอขนมก็เท่านั้น จะให้หลอกหรือจะให้ขนมมาลุง กิบเบิลที่เพิ่งเข้าใจก็เลยบอกว่า งั้นก็หลอกมาเลยจากนั้นเขาก็ได้หายตัวไป ไอ้แช็กกี้และ Scooby-Doo ก็ตกใจนะสรุปใครหลอกใครกันแน่วะเนี่ยข้าวของภายในบ้านก็เริ่มลอยขึ้นมา พวกรูปปั้นอะไรก็พากันขยับได้ เล่นเอาไซส์2ตัวหลุดของเรานี่รั่วไปเลย สรุปว่านี่มันของจริงหรือ fake จู่ๆในตอนนั้นก็ได้มีภูตจิ๋วบินเข้ามาหากิบเบิลเขาก็เลยถามว่านี่องค์หญิงมาทำอะไรที่นี่หรอ ทูตน้อยก็เลยบอกให้รีบฟังฉันมีเวลาไม่เยอะมาก ฉันถูกพวกคนชั่วดูดพลังเวทมนต์ไป เพราะฉะนั้นท่านรีบปิดร้านเลยเดี๋ยวมันจะตามมา แต่ก็เหมือนว่าตอนนี้มันจะไม่ทันซะแล้ว ไอ้แคสกี้ก็ได้บุกเข้ามาถึงข้างในปราสาทเป็นที่เรียบร้อย มันก็ได้เข้าไปถามกระจกวิเศษว่าภูตน้อยอยู่ที่ไหน กระจกวิเศษอันนั้นก็ได้แสดงภาพของนาฬิกาออกมา แคสกี้ก็เลยทำการพังนาฬิกาและก็ได้เห็นกับเธอที่อยู่ข้างใน ภูตน้อยก็เลยถามว่านี่มึงต้องการอะไร ดูดพลังกูไปจะหมดตัวแล้วมึงยังไม่พอใจอีกหรือไง สมแล้วที่มีสันดานของมนุษย์ ความโลภไม่มีขีดสิ้นสุดเลยจริงๆ แคสกี้มันต้องการให้เธอมาอยู่ในอานัตของมัน แต่กิปเปิลก็ไม่ยอมนะครับ ทั้งสองคนก็เลยเข้าดวลพลังเวท ซึ่งพลังของแคสกี้ตอนนี้ก็มีมากมายมหาศาล จนสุดท้ายกิปเปิลก็ถูกเสกให้กลายเป็นกระต่าย และก่อนที่มันจะจากไป มันก็ได้เอาตัวภูตน้อยและของเวทมนต์ที่อยู่ที่นี่ไปด้วยแช็กกี้และสกูปี้ดูที่แอบดูสถานการณ์อยู่ก็งงนะว่านี่กูมาเจอกับอะไรอยู่สวยแน่นอนเลยแคสกี้ได้พลังเวทมนต์ของจริงไปแล้วแต่ตอนนั้นกิบเบิลที่เป็นกระต่ายก็ได้เข้ามาบอกว่าอย่าเป็นห่วงเลยพอมีทางช่วยองค์หญิงภูตน้อยอยู่ฉันยังพอมีของดีซ่อนเอาไว้กับตัวเองและนี่ก็คือลูกแก้ววิเศษที่สามารถจะดูอะไรก็ได้แช็กกี้และสกูปี้ดูก็บอกว่ากูพูดแล้วยังว่าจะไปช่วยพวกมึงพอดีพวกเราลืมบอกไปเลยว่าแพ้ขนกระต่ายและไอแคกๆเลยแล้วเห็นไหมกิบเบิลก็เลยแสดงภาพในอนาคตให้ดูว่าถ้าพวกมึงสองตัวไม่ช่วยจะเกิดอะไรขึ้นเฟรดดี้แดบนี่เวลบ้าก็จะถูกทำให้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าแช็กกี้และสกูปี้ดูก็เลยเปลี่ยนใจโอเคกูช่วยก็ได้กิบเบิลบอกว่าแคสกี้มาได้พลังด้านสว่างไปแล้วและสิ่งที่ขาดก็คือพลังด้านมืดจากคทาอสูรและถ้าเกิดว่า2อย่างนี้มารวมเข้าด้วยกันพลังอันมหาศาลนั้นจะตกเป็นของแคสกี้โดยปริยายต่อมากิบเบิลก็ได้มอบไพ่สำรับหนึ่งให้กับพวกแช็กกี้ที่พอจั่วมันออกมาและอ่านเวทมนต์ก็จะทำงานอย่างเช่นไพ่ใบนี้ก็จะเป็นไพ่จำแลงร่างพอรู้สึกว่ากลมกลืนกับพวกผีแล้วกิบเบิลก็ได้เรียกรถไฟออกมาเขาได้เตือนกับทั้งสองคนว่าไม่ว่าจะยังไงก็ช่างจะต้องกลับออกมาให้ทันก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นไม่อย่างนั้นพวกเจ้าจะต้องติดอยู่ในปรโลกตลอดไปแช็กกี้ก็ได้ถามว่าแล้วเวลาจะกลับออกมาจะต้องทำยังไงกิบเบิลก็ตอบว่าเรื่องนั้นกูก็ไม่รู้เหมือนกันไปหาทางเอาดาบหน้าเองแล้วกันนะโดยในรถไฟขบวนนั้นก็มีแต่พวกวิญญาณที่เป็นผู้โดยสารเรียกได้ว่านี่แหละเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายของจริงแช็กกี้ที่รู้สึกกลัวก็เลยไปกดปุ่มหยุดรถไฟรถไฟขบวนนั้นก็เลยหยุดกระทันหันและตกลงมาที่สุสานแห่งหนึ่งพวกผีและวิญญาณก็ได้พากันลอยออกไปเพ่นพ่านส่วนทางฝั่งแช็กกี้และสกูปปี้ดูก็ดีใจที่ไม่ต้องไปแล้วและตอนนั้นก็ได้มีสัปเหร่อคนหนึ่งเข้ามาถามว่าพวกแกมาทำอะไรที่นี่ซึ่งก็ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรเลยนะร่างกายก็ได้กลับไปร่างเดิมไอ้สัปเหร่อที่คิดว่าสองคนนี้จะมาลองดีก็เลยกลายร่างเป็นหมาป่า werewolf รอวันหอนออกมาแล้วแช็กกี้ที่สมองใสก็เลยบอกว่าฉันก็เป็นพวกเดียวกับนายเหมือนกันดูสิฉันก็สามารถกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้แถมนี่ยังไม่ใช่หมาป่าธรรมดาแต่มันคือหมาป่าเดียวดายเรียกได้ว่าเป็นหมาป่าที่โคตรจะโหดเหี้ยมที่สุดแล้วไอ้สัปเหร่อที่เห็นว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันก็เลยชวนเข้าบ้านนานๆจะเจอมนุษย์หมาป่าทีก็ต้องต้อนรับดีๆหน่อยโดยข้างในนั้นก็จะเป็นบาร์ที่รวบรวมผู้ผีหาซาตานเอาไว้แช็กกี้ไม่รอช้าก็เลยถามว่ามีใครรู้ทางไปปราสาทของราชาผีไหมเมื่อผีทุกคนได้ยินก็ถึงกับวงแตกเหมือนว่าพวกเขาจะเกรงกลัวในราชาอสูรเป็นอย่างมากไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวในระหว่างที่แช็กกี้และสกูปปี้ดูกำลังจะหนีก็ได้มีกอบบิน2ตัวมาขวางเอาไว้พวกมันเป็นเหมือนทหารเฝ้ายามที่จะมาเชือดทั้งสองคนทิ้งข้อหาลบหลู่แต่ในตอนนั้นก็ได้มีฟักทองปีศาจเข้ามาช่วยแช็กกี้และสกูปปี้ดูพากันวิ่งหนีไปไม่ถึงไหนก็ได้เจอกับผีหัวขาดเข้ามาตามล่าอีกแล้วพวกเขาก็ได้ใช้ไพ่เวทมนต์ในการต่อกรแต่ของที่พวกเขาเรียกให้มาช่วยแต่ละอย่างก็เหมือนว่าจะใช้การจริงไม่ได้เลยฟักทองก็เลยบอกว่าให้ข้ามสะพานที่มีหลังคาไปซะเพราะเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่สามารถข้ามตามมาได้จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่เหล่าแก๊งคนอื่นๆที่พวกเขากำลังออกตามหาแช็กกี้และสกูปปี้ดูพวกเขาได้เข้าไปในสวนสนุกฮาโลวีนอีกครั้งและก็ได้บังเอิญเจอแก่แคสกี้ที่กำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้มันได้ใช้กระจกวิเศษในการคุยกับราชาปีศาจโดยมันจะมอบเจ้าหญิงทูตน้อยกับเขาแต่ราชาปีศาจจะต้องมาเจอมันที่หอนาฬิกาเวลาเที่ยงคืนเวลาที่ได้เห็นสิ่งเหนือธรรมชาติก็ถึงกับเป็นลมสลบไปนี่ฉันเชื่อในวิทยาศาสตร์มาตลอดทั้งชีวิตแต่นี่มันคืออีกอย่างว่าไอไม่เข้าใจ ตัดภาพกลับมาทางผู้ฝั่งแช็กกี้ที่ตอนนี้ก็ได้เจอกับกระท่อมหลังหนึ่งภายในนั้นก็ได้เจอกับแม่มดที่กำลังทำอาหารเธอก็ไม่รอช้าเรียกให้แช็กกี้มาลองชิมดูและหลังจากที่แช็กกี้กินเข้าไปเขาก็ได้กลายร่างเป็นหอยทากส่วนทางด้านสกูปปี้ดูที่กินเข้าไปเหมือนกันก็ได้กลายร่างเป็นหนูนกฮุกที่ยืนมองอยู่กลับไม่ได้ก็เลยกลายร่างคืนให้กับพวกเขาและตอนนั้นแมวก็ได้กลายร่างเป็นแม่มดผมสีน้ำเงินเธอได้เอาไม้เท้าวิเศษมอบให้กับทั้งสองคนและก่อนจะไปพวกเธอก็ได้มอบยาสั่งอาคมให้กับพวกเขาด้วยจากนั้นแช็กกี้และสกูปปี้ดูก็บอกลาหัวฟักทองปีศาจก่อนจะพากันออกเดินทางไปยังสถานที่ต่อไปในระหว่างที่กำลังขี่ไม้กวาดวิเศษอยู่นั้นทั้งสองคนก็ถูกพวกกอบบินยิงปืนใหญ่เข้าใส่จนทำให้พวกเขาตกลงมาที่ป่าแห่งหนึ่งโดยที่นั่นก็จะเป็นดินแดนของพวกภูตน้อยแช็กกี้ก็เลยถามว่ารู้ทางไปยังปราสาทของราชาผีไหมภูตน้อยก็บอกว่ารู้สิแต่ผู้นายไม่มีทางจะเข้าไปได้เพราะวันนี้เป็นวันรวมพลของพวกกองทัพราชาอสูรแต่ทั้งสองคนก็ยืนยันที่จะไปภูตน้อยก็เลยนำทางไปยังทางเข้าลับซึ่งทางเข้านี้ก็เป็นทางเข้าเท่านั้นไม่สามารถออกได้และหลังจากที่พวกเขาเดินเข้าไปหีบศพอันนั้นก็ได้ถูกส่งมาที่ข้างหน้าปราสาทของราชาผีแช็กกี้บอกว่าถ้าเข้าไปในสภาพแบบนี้ถูกจับได้แน่ๆทั้งสองคนก็เลยกินยาวิเศษที่แม่มดนั้นให้มาและตอนนั้นแช็กกี้ก็ได้กลายร่างเป็นแดบนี่ส่วนสกูปปี้ดูก็ได้กลายร่างเป็นเวลมาพวกกอบบินและศูนย์ที่เห็นก็รู้สึกตกหลุมรักทำไมแม่สาวสองคนนี้มันช่างงามซะเหลือเกินพอเข้ามาข้างในพวกเขาก็ได้เจอกับราชาปีศาจที่ในมือก็ได้ถือไม้เท้ากายสิทธิ์เอาไว้ด้วยและเหลือเวลาอีกแค่5 นาทีจะถึงเวลาเที่ยงคืนสกูปปี้ดูไม่รอช้าก็รีบไปหยิบไม้เท้าวิเศษมาแม่งเลยแต่สุดท้ายก็พลาดท่าถูกราชาปีศาจนั้นไหวตัวทันทั้งสองคนได้ถูกจับล่ามโซ่เอาไว้เพื่อเราจะถูกนำตัวไปส่งประหารเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนราชาปีศาจก็ได้มุ่งหน้าไปที่โลกเขาได้บอกกับแคสกี้ไว้ส่งองค์หญิงของภูตน้อยมาซะแต่แคสกี้มันก็เหลี่ยมนะครับไม่ยอมส่งให้แบบดีๆมันต้องการแลกเปลี่ยนกับไม้เท้าวิเศษเท่านั้นในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังแลกเปลี่ยนกันตอนนั้นเฟรดและแดบนี่ก็จ้องมองอยู่ด้วยเฟรดดี้ก็อาศัยจังหวะนั้นไปแย่งตัวทูตน้อยออกมาได้สำเร็จส่วนไม้เท้าวิเศษก็ตกไปอยู่กับแคสกี้และทันทีที่แคสกี้แตะไปที่ไม้เท้าร่างกายของมันก็ได้กลายร่างเป็นอสูรกายพอได้พลังมามันก็ทำการโชว์ของเสกราชาปีศาจนั้นกลายเป็นเป็ดน้อยก็เลยทีเดียวเชียวจากนั้นแคสกี้ก็เปิดประตูนรกให้พวกอสูรออกมาทางฝั่งแช็กกี้และสกูปปี้ดูที่กำลังถูกขังตอนนั้นพวกภูตน้อยก็ได้พากันเข้ามาช่วยซึ่งฟักทองก็ได้ขี่ไม้กวาดวิเศษมาพาพวกเขาหนีไปและจุดหมายปลายทางก็น่าจะเป็นโลกต่อมาทางพวกเฟสที่กำลังหนีการตามล่าจากพวกอสูรสุดท้ายพวกเขาก็ไม่รอดถูกเสกให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดทางด้านพวกแช็กกี้ที่มาถึงพอดีเขาก็ได้ปาฟักทองไประเบิดใส่แคสกี้จนทำให้ไม้เท้าวิเศษนั้นหลุดออกมาจากมือมันและทันทีที่สกูปปี้ดูไปรับมาเขาก็ได้กลายร่างเป็นหมาปีศาจจากนั้นสกูปปี้ดูก็ได้ทำการดูดพลังชั่วร้ายจากทุกคนมานั่นก็รวมถึงไอ้แคสกี้ด้วยมันก็ได้กลับกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่มีพิษสงใดๆฐานะราชินีทูตน้อยก็ได้กลับกลายมาเป็นอิสระนั่นก็รวมถึงไอ้ราชาปีศาจผู้โหดเหี้ยมซะด้วยมันก็ได้ใช้พลังไปแย่งไม้เท้าวิเศษของมันกลับคืนมาและบทลงโทษของไอ้แคสกี้คือลงไปสู่ขุมนรกราชาได้บอกว่าเมื่อรุ่งอรุณเช้าวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นความทรงจำของพระเจ้าที่มีต่อพวกข้าก็จะหายไป สุดท้ายกิบเบิลก็ได้มาบอกลาทุกคนว่าถึงเวลาที่พวกเราจะต้องจากกันแล้ว และพอพระอาทิตย์ในวันใหม่ส่องแสงขึ้น ความทรงจำของทุกคนที่มีต่อเวทมนต์ก็จะหายไปจริงๆ และ Scooby-Doo ในตอนนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ ซึ่ง Scooby-Doo and the Goblin King ออกฉายครั้งแรกในปี 2008 ได้คะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปที่ 6.3 เต็ม 10 คะแนน และก่อนจะจากกันไปผมขอฝากกดไลค์เพจให้ผมทีนะครับ ตอนนี้ช่องเราก็มาถึง 150,000 sub ตะไคร้แล้ว ไม่มีคำอะไรจะพูดเลยนอกจากคำว่าขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีเด้อ
Don't look back, you may find another clue. The Scooby Snacks will be waiting here for you. What's the Scooby-Doo? They're coming after you. They're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo. The trail leads back to you. What's the Scooby-Doo?